ลองเอาเงินไปหมุนเงินก่อน อย่างที่ผมสอนเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ นี่คือเป้าหมายหลักเลย2เป้าหมาย 1 ลมหายใจโพเพทัส เพื่อการรักษาโรค ทุกๆโรคเลย แล้วก็เพื่อความเพิ่มความมั่งคั่งความสุขและก็เงินในกระเป๋า อย่างที่2เนี่ยผมทำรายการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมสอนการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ฟรี ยกเว้นคนที่อยากจะเรียนต่อยอดหรืออยากจะรู้ความลับของความร่ำรวยนี้ ผมก็ยินดีสอน อย่างที่ผมพูดนะว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยทำไมมันถึงรวยได้ ก็เพราะว่า เราไม่ต้องรอมันขึ้น เราไม่ต้องรอเงินมันลงอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ เราแค่นึกไว้นี่คือพื้นฐานเลย ซื้อมาถ้าทำกำไร30สตางค์ก็ไปแลกเลย แต่ถ้าคนเรียนความลับ ชุดความลับของความรวยตัวเนี้ยก็จะทำอีกแบบนะครับ แต่นี่คือวิธีง่ายๆก่อน ซื้อมาเท่าไหร่ทำกำไร30สตางค์ไปแลกคืน ที่สำคัญที่ผมบอกมันทำให้รวยก็เพราะว่าเราถือเงินสด เราไปแลกเงินสดก็ยังอยู่กับเรา อะไรประมาณนี้ เวลาเรายังไม่ขายเงินสดก็ยังอยู่กับเรามันไม่มีวันให้เราจนหรอก แค่นั้นเองนะครับ1ปีทำได้3บาท ทำครั้งละ30สตางค์10ครั้งใน1ปีเป็นไปได้ มีหมื่นเหรียญก็30,000บาทได้มาแล้วมีแสนเหรียญก็ได้300,000บาท มีพันเหรียญก็ได้ 3,000 บาทนะครับนี่คือแบบเอาง่ายๆก่อน